สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราพามาชมบ้านโซนตลาดท่ารั้วกันนะคะ ตรงนี้จะใกล้ไปตลาดท่ารั้วเพียง3กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ตัวบ้านจะเป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ ขนาด3ห้องนอน2ห้องน้ำบนพื้นที่50ตารางวา พื้นที่ใช้สอย120ตารางเมตรนะคะ เดี๋ยวเรามาชมตัวบ้านด้านในกันเลยค่ะ
เข้ามาตัวบ้านนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่จอดรถกว้างๆเลยนะคะ จอดรถได้ถึง2คันเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาดู ข้างในตัวบ้านกันเลยค่ะ ประตูด้านหน้าตรงเข้าบ้านจะเป็นประตูกระจกอย่างดีนะคะ เดินเข้ามาเราจะเจอห้องโถงนะคะ ห้องโถงตรงนี้กว้างขวางมากๆเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็น3ห้องนอน2ห้องน้ำนะคะ เรามาดูห้องนอนแรกกันก่อนนะคะ ห้องนอนแรก กว้างขวางมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ มาดูห้องนอนที่2นะคะ ห้องนอนที่2จะเป็น ห้องนอนที่เรามีห้องน้ำในตัวเลยนะคะ กว้างขวาง มากๆเลยค่ะ เรามาดู ห้องนอนที่3กันนะคะ ห้องนอนที่3ตรงนี้ก็กว้างขวางมากๆเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็จะมีห้องน้ำ ตรงส่วนกลางอีก1ห้องนะคะ เพื่อนๆ ที่เอาไว้เวลามีแขกมีญาติมาเยี่ยมเนาะ เราสามารถใช้ตรงนี้ได้เลยนะคะ ต่อไปจะเป็นห้องครัวนะคะ ห้องครัวกว้างๆแบบนี้เลยค่ะ เราแถมเคาน์เตอร์ครัวให้เรียบร้อยนะคะ หลังนี้เราจะฟรีโอนให้นะคะ ฟรีโอน ฟรีเคาน์เตอร์ครัว แทงน้ำ ปั้มน้ำ มิเตอร์น้ำ มิเตอร์ไฟ มุ้งลวดทั้งหลังนะคะ แล้วก็มีสวนหย่อม สนามหญ้า ฟอยล์กันความร้อน หลังคาหลัง แล้วก็ ตัวท่อกันปลวกรอบบ้านด้วยค่ะ ด้านหลังของบ้านก็จะมีพื้นที่เหลือกว้างๆ เอาไว้ทำ ห้องซักล้างหรือทำห้องครัว เพิ่มเติมได้นะคะเพื่อนๆ สวยมากๆเลยค่ะ ราคาไม่แพง ถูกใจ ใกล้เมืองนะคะ เดินทางเข้าออกได้หลายเส้นทางมากๆเลยค่ะ สนใจบ้านหลังนี้ กดทักแชททักหาน้องแอดมินได้เลยค่ะ เรามีบริการดำเนินการเรื่องสินเชื่อให้ฟรีนะคะ พ่อค้าแม่ขายทุกอาชีพกู้ได้ ทักมาหาเราก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ